ดูดวง random นะคะ คุณคือบทเรียนที่สำคัญสำหรับเขานะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ คุณคิดว่าการได้ดีลกับเขา การได้อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยมันน่าจะดี แต่สิ่งที่ได้นั่นก็คือ การไม่ได้เป็นคนสำคัญสำหรับเขาเลย ได้รับแต่ความเจ็บปวดแบบ5ถ้วยแบบเนี้ย แล้วก็คิดด้วยว่า ให้โอกาสกับเขาอะหลายครั้งละ โดยที่เขาไม่ได้ขอโอกาสนั่นแหละ เพราะคุณมองว่าเขาอาจจะดีขึ้นกับคุณก็ได้ แล้วคุณก็ พยายาม ที่จะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างสถานการณ์เนี้ยมันดีขึ้น จากตัวของเขาเนี่ย เคยเป็นคนที่คุณมองว่าใช่สำหรับคุณ เป็น King of Cup อะ ดูว่าเขาน่าจะเป็นคนดีอะ คนที่คุณอยากฝากชีวิตไว้กับเขาอะ ไม่ได้ฝากอนาคตนะ เพราะอนาคตของคุณอะ คุณดูแลได้ แค่ต้องการใครสักคนเข้ามา มาเป็นความรักที่ดี ครั้งแล้วครั้งเล่า คุณเฝ้าสังเกตว่า ตัวเขาเนี่ยทำไมบางครั้งเนี่ย ชอบ ทะเลาะกับคุณ หรือพูดจาไม่ดีใส่ เมื่อเวลาที่เขาไม่ได้อะไรอย่างที่เขาต้องการ ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นน่ะเขาดีทุกอย่างเลย พูดจาดี เอาใจใส่คุณดี แต่พอมาหลังๆอ่ะ พอเริ่มรู้จักตัวตนกันมากขึ้นน่ะ ดูเหมือนเขาอ่ะ จะถือตัว แล้วก็ มีความรู้สึกว่าคุณอ่ะขาดเขาไม่ได้ ถ้าเกิดเขาบล็อกหรือเขางอนใส่คุณน่ะ ทุกครั้งคุณจะต้องเป็นฝ่ายตาม ฝ่ายดึงเขาให้กลับเข้ามา เพราะคุณมองว่าตอนนั้นน่ะ คุณอาจจะผิด ที่ทำอะไรให้เขาไม่ถูกใจ แล้วก็คาดหวังว่า เขาคงจะเข้าใจแล้วก็ให้อภัยคุณ เหมือนกับคุณง้อเขานั่นแหละ ด้วยตอนนั้นตัวคุณอาจจะผิดจริงก็ได้ ในบางกรณีอะนะ ค่อนข้างเอาแต่ใจ แล้วเขาก็พูดดี เขาก็ออกแนวที่ สอนบ้างอะไรบ้าง แต่พอมาหลังๆเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าไม่ใช่หรือเปล่า เพราะคุณก็ไม่ได้ทำอะไรผิด เพียงแต่เขาอะ ชอบมีอัตตาตัวตนแสดงออกซึ่ง อำนาจอะไรหลายอย่าง พอเวลาไม่ได้อะไรดั่งใจก็จะบอกแล้วก็ให้คุณเป็นฝ่ายง้อ และในทุกครั้งที่ง้อนั่นคือ การที่เขาได้ควบคุมคุณนั่นเอง จนคุณมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปรอดเหรอ มันเหมือนกับคุณจะต้องเป็นผู้ตามเขาในขณะที่ตัวคุณน่ะเป็นถึง Queen of Cup แล้วก็10เหรียญนั่นแสดงว่าคุณน่าจะอยู่ในจุดที่ดีกว่าเขาซะด้วยซ้ำ แต่คุณก็ยังพยายามที่จะแก้ไขสถานการณ์ให้มันดี โดยที่จะไม่ได้มองถึงเรื่องฐานะหรือในเรื่องราวของการที่เขากระทำผิดต่อคุณ ยอมได้ก็ยอมว่างั้นเถอะ แล้วการพูดการจาของเขาอะมาระยะหลังเนี่ย น่าจะมีในเรื่องของตัวเงิน การเงินเกิดขึ้นเสมอ คุยอะไรแต่ละครั้งก็จะต้องให้คุณอะช่วย หรือเขาอาจจะไม่พูดตรงๆ เขาอาจจะพูดในลักษณะที่ว่าเขาเครียด เขามีปัญหา ด้วยภาระอะไรของเขาไม่รู้ เยอะแยะมากมาย แล้วยังไงอ่ะ เขาก็ต้องการปูทางปูพื้นไง เพื่อให้คุณได้รู้สึกว่าเนี่ยมันคือปัญหาของเขา แล้วคุณจะไม่ทุกข์เชียวหรอ แล้วถ้าอยากให้เขาหายจากปัญหาของเขา ให้เขามีเวลาให้กับคุณมากขึ้น นั่นก็คือ คุณอาจจะต้องช่วยเขา เพราะเนี่ยมันเป็นการที่เขาอะเกริ่น เพื่อให้คุณมองแล้วก็เข้าใจถึงความทุกข์ของเขาด้วย อันเนี้ยตอนหลังๆอ่ะคุณเริ่มรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้น แรกๆคุณอาจที่จะหยิบยื่นให้อ่ะ เพราะว่าคิดว่าอยากมีอนาคตร่วมกันกับเขาใช่ไหมล่ะ อะไรที่เป็นปัญหาของเขาอ่ะก็อยากช่วยเพื่อแก้ไขเรื่องราวเดิมๆ เรื่องราวเก่าๆ ก่อนที่จะมารู้จักกับคุณอ่ะ ให้มันดีขึ้น เพื่อจะได้ไปต่อกับคุณได้อย่างไม่มีปัญหา แต่ทีนี้คนคนนี้คุณดูภาพสิ King of Pentacles เหมือนกับเขาอะได้มองเหตุการณ์ ได้มองความสัมพันธ์เนี้ยไว้เริ่มต้นว่าเขาจะรู้จักกับคุณ จะมอบความรักให้กับคุณ แล้วก็จะ take action ในรูปแบบที่ดีให้กับคุณ อันนี้ดี แล้วไงอะ แล้วเขาจะไม่ได้เปิดเผยในเรื่องราวของตัวเองกับคุณสักเท่าไหร่ เขาอาจจะบอกว่าเขาไม่มีใครแล้ว ทุกอย่างเป็นอดีต เขาถูกทอดทิ้งจากคนรักที่ไม่ดีหรืออะไรมา คุณก็มองว่าก็เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนสามารถที่จะพบเจอได้ แต่คุณหารู้ไหมว่าตอนนั้นน่ะเขายังไม่ได้จบ เพียงแต่เขาห่างกันไป และความผิดที่เกิดขึ้นน่ะ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นจากตัวบุคคลที่เขาบอกว่าผิดหรอก ส่วนหนึ่งก็มาจากเขาเองนั่นแหละ มาจากเขาเพราะอะไร เพราะคนคนนี้มีความเจ้าชู้ มีความเจ้าชู้ นั่นแสดงว่าเขาไม่ได้ทำหน้าที่ที่ดีกับคนของเขา คนของเขาก็คือโมโห แล้วก็มีปากเสียง แล้วก็อาจจะแยกบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ คนคนนี้ก็มีช่องว่างแล้วดิ พอมีช่องว่างปุ๊บ เจอกับคุณ แล้วก็คุยกับคุณ ก็มองว่าเป็นหนึ่งใน บุคคลที่สำคัญหรือตัวเลือกที่เขามองเอาไว้ในระดับต้นๆ ก็ได้มาคุย แล้วก็ดึงดูดคุณด้วย เดวิล แรกๆคุณก็อาจจะรู้สึกเหมือนกันแหละ ว่าทำไมเขาพูดจาเสมือนแบบ เขาอะคุ้นเคยกับคุณมานาน เขามีลางสังหรณ์หรือ เวลาคุยกับคุณเขารู้สึกผูกพันว่าเคยเป็นอดีตชาติหรืออะไรเงี้ย เขาอาจจะมีการเกริ่นนำหรือพูดเพื่อให้คุณอะ อินไปกับเขาหรือเปล่า แล้วคุณก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง เพราะคุณอาจจะมองว่าอันนั้นมันเป็นเรื่องที่ มันพิสูจน์กันไม่ได้อะนะ แต่อย่างน้อยๆการได้มาคุยกันมันก็ดี มันก็มีทิศทางอะไรที่ดีหลายอย่าง แต่ตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ย เหมือนคุณและเขาอ่ะมันมีการจบกันไปแล้วนะ จากวันที่มีปัญหาประเด็นการบล็อกการล็อกกันบ่อยๆ แล้วบวกกับเขาอ่ะ เริ่มที่จะแสดงท่าแท้ตัวตนออกมาว่า ชอบแสดงอำนาจหรือต้องการให้คุณช่วยเหลือในเรื่องของตัวเงินเม็ดเงินหรือได้ยืมแล้วไม่คืนอะไรก็ว่าไปเนี่ย มันเป็นความทุกข์ของเขาซึ่งหนักๆเข้าคุณมีความรู้สึกว่า เฮ้ยแบบอะไรเนี่ยเงินของฉันก็ล่อยหลอไป เยอะแล้วนะเนี่ยแล้วทำไมมันยังไม่จบสิ้นแล้วทำไมจะต้อง กลายเป็นฉัน ทุกครั้งที่มีปัญหาทำไมไม่คิดจะช่วยตัวเองบ้าง ก็ช่วยเขามาเยอะแล้วจนคุณมองว่ามันไม่ใช่ความสุขแล้ว อันนี้มันคือความอึดอัดที่ฉันได้จากเธอ แล้วก็เริ่มเข้าใจได้ว่า สิ่งต่างๆมัน น่าจะ แสดงออกมาได้เห็น ให้คุณได้รู้จากวันที่คุณน่ะ ได้เคยร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันที่คุณเริ่มไม่มั่นใจว่าคนคนนี้ตกลง คู่หรือ คู่กรรมกันแน่เข้ามาเพื่ออะไรแล้วคุณก็ ไม่สานต่อกับเขาอยู่กับตัวเองแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันก็มีความสุขแล้วก็สุขมากกว่าซะอีก และที่สำคัญคือการเงินอ่ะดีขึ้นมีอะไรเข้ามาในชีวิตเยอะกว่าเดิมแต่ก่อนตอนที่ดีลกับเขาอ่ะเก็บเท่าไหร่ก็เก็บไม่อยู่ กำลังจะมีจะมีดึงอีกแล้วกำลังจะมีจะมีโดนดึงอีกแล้ว ก็คล้ายๆกับ Wheel of Fortune หรือโชคชะตาเนี่ยเขาผลักดันให้คุณอ่ะไปอยู่ในจุดที่ดีโดยคนที่ไม่ใช่ก็จำเป็นจะต้องออกไป ถ้าขืนคุณอยู่ต่อ5เหรียญค่ะหมดเนื้อหมดตัว หมดเงินกับเขานั่นแหละถ้าเกิดรู้ไม่ทันนะ แล้วตอนเนี้ย เขาเป็นอย่างไรบ้าง บทเรียนที่คุณให้เนี่ย กับความจริงใจอะที่มัน เทียบเคียงกับในสิ่งที่เขาต้องการไม่ได้เลยในการที่เขาเข้ามาหาคุณ เพราะต้องการเรื่องผลประโยชน์กับเรื่องเซ็กอะพูดง่ายๆ บทเรียนเหรอ ตอนนี้ไง สิ่งที่เขาได้ 4 ดาบ การนอนคุดคู้อยู่ในที่ของตัวเอง ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ วางแผนต่อ ที่จะไปในไลน์อื่นๆ ในหัวสมองคิดอะไรไม่ได้ละ นอกจากการที่จะต้องเอาปัญหาของตัวเองอะ ไปให้คนอื่น คนใหม่ๆ เขาแก้ไข แต่จะไปในทรงที่ว่า ฉันรักเธอนะ ฉันจริงใจกับเธอ ฉันอยากสร้างอนาคตกับเธอ ในขณะที่ตัวเอง ในมือไม่มีอะไรเลย มีแต่หนี้ ตอนนี้ไม่มีใครที่ได้สานต่อกับเขา เพราะคนที่เขาไปเจอหนักยิ่งกว่า คือโดน หักหลัง เขาอะโดนหักหลังอีกทีหนึ่ง โดนหลอกอีกทีหนึ่ง ซ้อนกัน คนที่เขาไปดิวอะ ก็ต้องการพึ่งเขา และนี่ก็อาจจะไป เซ็นสัญญาหรือทำอะไรสักอย่าง โดยนึกว่าน่าจะเป็นผลดีกับตัวเอง โดนหลอกกลับ ตอนนี้เป็นหนี้หนักยิ่งกว่าเดิม ทำงานไม่มีวันหยุด หนักแทบตาย เงินก็แทบจะไม่มีจะได้ เพราะอะไรอ่ะ เบิกล่วงหน้าใช้ไปหมดแล้ว ตอนนี้ สิ่งที่เขาระลึกได้ เขาอยากวนกลับมาหาคุณอ่ะ บทเรียนสำคัญเนี่ย เขาได้รู้แล้วแหละว่าคนที่ดีที่สุดในชีวิตเขาอ่ะคือคุณ เขาไม่น่าหลอกคุณเลยจากวันนั้นน่ะ เขาน่าจะแสดงความจริงใจให้กับคุณได้ทราบ หรือว่าทำอะไรตรงๆชัดเจน อย่างเช่น การที่ยืมเงินคุณไปน่าจะเอามาคืนบ้าง หรือไม่ก็ไปลงทุนทำในสิ่งที่เคยบอกเคยกล่าวกับคุณว่าจะทำ มันยังจะออกดอกออกผล แล้วก็มาใช้หนี้ใช้สินได้ และดีไม่ดีก็จะได้เริ่มต้นในความสัมพันธ์กับคุณในรูปแบบที่ถูกต้อง แต่คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ดีไง ต่อให้อย่างไรอ่ะ ก็ไม่มีทางที่จะได้คุณไป เขารับรู้ได้ว่า คุณ ดีกับเขามาก และเนี่ยบทเรียนครั้งเนี้ย เขาจะเจ็บปวดไปอีกยาวนาน เพราะเขาจะไม่มีวันที่จะได้คุณกลับไปเลย มันเป็นเรื่องยาก ตายและเกิดใหม่ก็ยังไม่ได้เลย คุณเป็นคนดีมากๆนะคะ เขารับรู้ เขาเสียใจ แล้วชีวิตคุณกลับตรงกันข้าม อะไรที่คุณเคยเสียไป คุณได้กลับ แล้วก็ได้กลับเยอะกว่าเดิมซะด้วย รู้สึกว่าคุณน่าจะให้อภัยเขาละ แต่ไม่ให้โอกาส นะคะ เอาไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าบอกว่าคุณและเขาเป็นในลักษณะที่ว่าเขาอะเข้ามาเพื่อหวังกอบโกยแหละ เพื่อหวังให้คุณช่วยเหลือเขาอะแหละ แต่คุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่ที่ดี ความรักครั้งนั้นน่ะมันไม่สมหวังหรอก มันไม่ปลอดภัยที่จะรัก ความรักครั้งใหม่เข้ามาดี เข้ามาเร็ว เข้ามาแล้วไม่ใช่คู่กรรม เข้ามาเพื่อฮีลคุณ แต่คุณจะต้องลบเลือนพลังงานที่ไม่ใช่ออกไปโดยเร็ว คิดว่าคุณลบเลือนไปได้แล้วแหละ คนใหม่มาด้วยความเชื่อและก็ความศรัทธา อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือชาวต่างที่ต่างถิ่นก็ได้ มีโอกาสได้แต่งงานกันด้วยนะคะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดี เกิดขึ้นจากผลบุญของคุณแหละ จากการที่คุณน่ะช่วยคนโดยที่ว่า ไม่ได้คิดอะไร แค่หวังใจว่าจะได้เจอความรักแท้เท่านั้นเอง แต่พอมันไม่ใช่เนี่ย คุณก็ได้เจอกับสัญญาณอะไรบางอย่างทำให้คุณน่ะไหวตัวทัน นั่นก็เกิดขึ้นจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่นะ จะบอกให้ <laughs> เดี๋ยวไพ่พันตามาดูต่อนะคะ ว่าเขาจะแนะนำอะไรคุณนะคะ ขอเก็บไพ่ก่อน ไพ่พันตาบอกว่า คุณน่ะรักตัวเองได้ดีแล้วล่ะ เท่ากับเดี๋ยวอีกไม่ช้าไม่นานคุณจะได้ของขวัญ เป็นในเรื่องของการเงินการงานที่ดี คนคนนี้เขานึกอยู่ในใจเสมอว่าเขาอยากขอโทษคุณ เขามีความผิดนะคะ แต่คุณไม่ต้องการหรอกคำขอโทษ ขอให้ไปจากชีวิตคุณน่ะ แล้วไม่ต้องกลับมาก็พอ เขารู้แล้วล่ะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เขาเนี่ยแหละคือพลาดเองจากวันที่แสดงออก ในรูปแบบที่ไม่จริงใจกับคุณน่ะ เขาใส่หน้ากากนะคะ เนี่ยเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาแล้ว เพราะนับตั้งแต่นี้ไป มันจะเป็นช่วงที่เขา ได้รับกรรม เขาจะไม่ได้รับความรักดีๆ อีกต่อไป เพราะมันสุดที่คุณแล้ว มันไม่มีใครที่จะดีเกินคุณแล้วแหละ นะคะ เขาก็รู้ตัวว่า มันยากที่จะปล่อยคุณไปตอนนั้นน่ะ แต่คุณออกมาเอง มันยากสิ พอปล่อยคุณไปเขาลำบาก เขาอยากรู้สึกแบบนั้นอีก คงไม่ได้แล้วล่ะ เขากลายเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วนะ เขารู้ตัวว่าเขาทำไม่ดี เขารู้ว่าเขาทำพังทุกอย่าง รู้ตัวแล้วก็จงแก้ไข แต่ไม่ต้องกลับมาใช่ไหม ไพ่ keyword บอกว่าไง ไพ่ keyword บอกว่า หลับไหลให้เขาหลับอยู่ในความฝันของเขาแบบนั้นเถอะ คุณก็เหินฟ้าไปไกลละ ยากต่อการกลับมาละนะคะ แต่ก่อนมันง่ายไง การที่หลอกลวงคุณน่ะ แต่ตอนเนี้ย มันยากแล้วล่ะ ที่เขาจะได้คุณ เขาก็แค่เป็นคนคนหนึ่งซึ่ง พิการในด้านหัวใจ มองเรื่องความรู้สึกความรักเป็นเครื่องมือในการหากิน หรือทำให้เขาพ้นทุกข์ แล้วเอาทุกข์นั้นน่ะมาให้คุณแทน ขอดูไพ่ยันโลกหน่อย ว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ได้ซ้ำเติม แค่อยากรู้ใช่ไหม โอ้ เจ้าหนี้ เจ้ากรรมนายเวรตามติดเยอะเลย เขากำลังวิ่งหนีนะคะ วิ่งหนีไม่พ้นหรอก เขาจะต้องได้รับ ต่อให้เขาอ่ะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้อยคอเยอะขนาดไหน แต่กรรม ยุติธรรมเสมอ เขาจะต้องชดใช้กรรม ตอนนี้โดน กระหน่ำซ้ำเติม โดนคนเหยียบย่ำนะคะ อึดอัด ส่วนตัวคุณดีวันดีคืน เดี๋ยวคุณจะได้เจอ คู่บุญ เงินที่เคยเสียไป ช่างมันเถอะ ถือว่าทำทานไป ถือว่าแก้กรรมไป ให้เขาไป นะคะ ทางเลือกที่ดีกว่าดีแล้ว คุณหลุดออกมา โชคดี ถ้าคุณไม่หลุดตอนนั้นน่ะ เนี่ย เป็นแบบนี้เลย ถูกควบคุม แล้วอยู่กับเขาแบบเนี้ย แล้วชีวิตมันจะเป็นยังไง คุณลองคิดดู มีแต่เสียเงินเสียทอง เดี๋ยวก็รถเสีย เดี๋ยวก็ไปกู้หนี้ยืมสินอะไรอีกก็ไม่รู้มาให้คุณคอยชดใช้อะ เนี่ย ตอนเนี้ยตัวเขาเป็นแบบนี้เลย พยายามอยู่ในที่ของตัวเอง ไม่มีใครยุ่งด้วยแล้วไง เพราะที่ผ่านมาหลงระเริง ใส่หน้ากาก ได้เงินแล้วก็ฉกฉวยไป ฉกฉวยไป ไปหาคนนู้นคนนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ เต็มไปหมดเลย คุณงามความดีของคุณกำลังที่จะออกดอกออกผลแล้วนะคะ อะไรที่คุณปลูกเอาไว้ ก็กำลังที่จะได้กิน นั่นก็คือในเรื่องราวของ การลงทุนดอกเบี้ยหรือการสร้างสรรค์ผลงานของคุณ คุณจะได้เจอคู่ที่มาจากอดีตชาติจริงๆ ไม่ใช่จากคำแอบอ้างของเขา <laughs> จะมีการได้ประสานงานกันหรือว่าได้พบได้เจอกันในวันข้างหน้า นะคะ อีกไม่นานนี้แหละ หรือบางคนได้พบได้เจอแล้วด้วย เพียงแต่ว่า ยังไม่ได้ รู้จักกันมากมาย แต่มันจะมีในเรื่องของการทำความรู้จักกันมากกว่านี้ด้วยนะคะ ลองไปดูว่าเขาคนนั้นน่ะพลังงานเป็นแบบไหนนะคะ คนที่คุณจะได้เจอที่เป็นฤกษ์งามยามดีเป็นคู่มิตรน่ะ นี่ไง soulmate มาพร้อมกับการเงินที่ดี มาเป็น true love มาเป็นรักแท้ มีวัยใกล้เคียงกัน เป็น past life เป็นอดีตชาติแล้วมาเจอกัน ในวันที่ตัวคุณรักตัวเองมากๆแล้ว เป็นความรักครั้งใหม่ ซึ่งคุ้มค่าแก่การรอคอยและจะได้แต่งงานกันด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นทิศทางที่ดีสำหรับคุณนะคะ เราลองเอาไพ่ True Love มาขยายหน่อยสิว่าเป็นยังไง ไพ่ True Love บอกว่า ความคิดสร้างสรรค์โลกของคุณนำเสนอและความเป็นไปได้และความหลากหลาย ไม่รู้จบ ดังนั้นจงสร้างสรรค์และสนุกกับมันให้เป็นประโยชน์และเป็นประโยชน์ 2 เท่า อันนี้นะคะเขาบอกว่าการแก้ไขข้อขัดแย้งคว้าโอกาสนี้เพื่อสร้างความเข้าใจและเชื่อมโยงกับคนที่คุณรักมากขึ้น มาในรูปแบบที่มาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ใช่มาเป็นภาระนะจ๊ะ หยินและหยางมุ่งมั่นเพื่อความอะไรนะ ความกลมกลืนและสมดุลในชีวิตภายในและภายนอกผ่านการเปลี่ยนแปลง การสะท้อนและการเติบโตไปในจุดที่ดีขึ้นนะคะ เป็นความรักที่พัฒนาได้แล้วก็เติบโตไปในจุดที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน เพราะมันขึ้นในลักษณะ True Love นะคะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้าม ก็ได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญแล้วนะคะ คลิปเก่าๆดูได้ไม่มีวันหมดอายุ เพราะว่าเป็น timeless นะคะ อวด อวด มีความอวดนะคะ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักๆนะคะ